สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมPoke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการหาหนังสือกราดอนทั้งหมดที่ผมพอจะนึกได้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมีวิธีอะไรบ้างติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมในส่วนของ playlist นะครับผม Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปวิดีโอต่างๆก็สามารถกดช่วยกันนะครับโอเคเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลย ในส่วนของหนังสือกราดอนนะครับหน้าตาเป็นยังไงนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ให้ดูนี่ครับเป็นหนังสือกราดอนสีแดงนะครับแต่ว่าหนังสือนี้ทำอะไรได้บ้างเนาะหลักๆเลยนะครับจะมีอยู่2อย่างที่ต้องใช้ทำกันก็คือ ให้เราเข้าไปที่กิจกรรมบริหารเนาะกิจกรรมบริหารครับก็ใช้แลกนะครับสติกเกอร์โปเกมอนเทพนะครับผมเศษชิปโปเกมอนเทพอย่างเงี้ยอย่างใครที่จะแลกคิวเรมยูโนวานะนี่เป็นตัวโกงประจำเกมนะเนี่ยคุณใช้หนังสือ 500 เพราะนั้นเนี่ยคุณก็มีหน้าที่แค่เก็บหนังสือได้ 500 ก็คุณก็ไปแลกมา อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ต้องทำเลยนะครับก็คือเอาไปแลกเทพเนาะอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเอาไปทำในส่วนของสติกเกอร์ Resonance นะครับสติกเกอร์ร่างมาสของตัวที่เราใช้งานจริงๆ หรือเอาไปใช้แลกพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็ได้นะครับที่มันต้องใช้หนังสือแลกถ้าเรียงตามลำดับความสำคัญนะครับผมแนะนำให้แลกเทพก่อนนะครับเอาหนังสือไปแลกเทพก่อน อย่างที่2ก็คือเอาหนังสือไปแลกสติกเกอร์ร่าง Master ถูกไหมครับอย่างที่3ก็คือเอาหนังสือนะครับไปแลกอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ควบคู่กับโปเกมอนตัวนั้นๆที่เราเล่นเท่านั้นนะฮะ โอเคไหมครับประมาณนี้หลักๆหนังสือกราดอนก็จะมีประโยชน์ ประมาณนี้นะครับผมคราวนี้เนี่ยวิธีการหาหนังสือกราดอนเนี่ยมันก็มีอยู่ไม่กี่วิธีนะเอาวิธีที่ได้แบบว่าชัวร์ๆนะครับ 100% ได้ทุกเดือนได้ตลอดเลยแล้วกันก็คือกิจกรรมป้ายการต่อสู้นะฮะกิจกรรมนี้ครับ จะเข้ามาทุกๆวันที่1แล้วออกไปวันที่ 28 เพราะนั้นเนี่ยมันจะอยู่กับเราแค่ 28 วันเท่านั้น เรามีหน้าที่แค่นะครับทำภารกิจในเกมเพื่อที่จะสะสม EXP ดันเลเวลนะครับเพื่อที่จะรับของรางวัล ซึ่ง รางวัลที่เราจะได้รับเนี่ยหนังสือกราดอนเนี่ยมันจะอยู่ที่สตาร์ตตอนเลเวล50นะครับ เนี่ยเราจะได้หนังสือกราดอนสตาร์ตตอนเลเวล50นะครับผมก็จะได้สายฟรีจะได้ 80นะครับถ้าใครได้สายถ้าใครเติมด้วยก็จะได้เป็น 280นะครับอันนี้คือ wave ที่ 1 ส่วนอีก wave นึงเนี่ยหนังสือกราดอนจะได้อีกครั้งหนึ่งก็ตอนเลเวล100นะฮะคุณก็แค่อัปเกรดได้1เลเวล100เลเวล100จะได้อีก160นะครับผมแล้วก็จะได้กรอบรูปนะครับซึ่งกรอบรูปก็เอาไปใช้แลกหนังสือกราดอนอีกทีหนึ่งนะครับผมตรงนี้อันนี้คือวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับในการหาหนังสือกราดอนนะครับผมตรงนี้ ส่วนวิธีที่2นะครับวิธีที่2เนี่ย มันจะอยู่ในกิจปาฏิหาริย์แหละนะครับกิจปาฏิหาริย์เนี่ยทุกๆต้นเดือนนะครับของแต่ละเดือนนะครับมันจะมีกิจกรรมเอากรอบรูปตรงเนี้ยนะครับ เอากรอบรูปตรงเนี้ยผมไม่ได้มีภาพให้ดูนะฮะต้องขออภัยด้วยเนี่ยมันจะมีกรอบรูปตรงเนี้ย นะครับให้เราเอากรอบรูปตรงเนี้ยนะครับมาแลกเป็นหนังสือกราดอนได้อีกทีนึงมันจะอยู่ในกิจปาฏิหาริย์ครับมันจะขึ้นเป็นตารางมาเลยนะครับถ้าเกิดใครเคยเห็นนะมันจะมีด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะเป็นกรอบรูปด้านขวามือมันจะเป็นหนังสือกราดอนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้กรอบรูปเมื่อกี้ที่เรากดพาร์ทมาเนี่ยเราสามารถมาแปลงเป็นหนังสือกราดอนได้ถึง480ชิ้นเลยนะครับอันนี้จะเป็นวิธีที่2นะครับผมส่วนวิธีที่3เนี่ยทุกคนเคยเห็นไหมผมไม่ได้มีภาพให้ดูนะครับไอ้มันจะมีกิจไอ้อะไรวะ ไอ้กิจหีบเซอร์ไพรส์อ่ะนะครับอันนี้วิธีที่3นะครับหีบเซอร์ไพรส์ที่มันจะให้เราเติมเพชรวันละ 2,000 แล้วมันจะได้โปเกมอนเทพยกตัวอย่างเช่นได้ลิงได้มาโปโกะนะครับมันจะเอาโปเกมอนเทพตรงนี้นะครับมาแลกเป็นหนังสือกราดอนได้80ชิ้น อันนี้เคยเห็นไหมผมไม่ได้มีภาพไปดูนะเดี๋ยวถ้าเกิดผมมีภาพไปดูเดี๋ยวผมจะเด้งขึ้นมาให้แล้วกันเดี๋ยวผมจะลองหาภาพมาแปะให้นะครับก็ดูภาพที่มัน pop up ขึ้นมาแล้วกันประมาณนี้แหละนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ วิธีที่3เนาะ ส่วนวิธีที่4นะครับมันจะแทรกมาจากกิจกรรมนะครับในเกมเช่นนะครับตอนนี้มันมีอยู่พอดีนะครับก็จะเป็นกิจ login อย่างเงี้ยเนี่ยมันจะมีการแจกเล็กๆน้อยๆ10ชิ้น20ชิ้นอย่างเงี้ยผมก็รับไปแค่นี้เองนะครับวิธีที่4เนาะคร่าวๆนะฮะส่วนวิธีสุดท้ายเนี่ยที่ผมเจอนะครับก็ จะเป็นในส่วนของ เติมเงินนะครับวิธีที่4จะอยู่ในเติมเงิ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 นอยู่ไหนวะ เติมเงินเลือกรางวัลนะครับเนี่ยมันจะมีอยู่เงี้ยมันอยู่ในเติมเงินรางวัลอย่างเงี้ยนะเราก็มาเติมไปในรางวัล B ส่วนใหญ่รางวัล A เนี่ยจะเป็นพวกสติกเกอร์พวกเศษชิปใช่ไหมรางวัล B เนี่ยจะเป็นการเติมเพื่อหาหนังสือนะครับเนี่ยเติมเพื่อหาหนังสือเห็นไหมฮะเติมเพื่อเอาหนังสือเห็นปะเนี่ยอันนี้คือในส่วนของการเติมนะครับผมส่วนถัดไปนะครับวิธีที่อะไรวิธีที่6เนาะวิธีที่6เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมที่มันฝังตามเว็บไซต์หน้าเพจนะครับอย่างตัวอย่างเช่น กิจกรรมฤดูร้อนนะเดี๋ยวผมจะแปะรูปภาพไปดูแล้วกันกิจกรรมฤดูร้อนนะครับที่มันให้เอา item ต่างๆนะครับเอาไปแลกมันก็จะมีหนังสือกราดอนเป็นของรางวัลแจกเราในกิจกรรมหน้าเพจหรือจะเป็นกิจกรรมฤดูร้อนที่หมุนวงล้อแล้วก็ลุ้นให้มันได้หนังสือกราดอนรอบละ10 10 10ซึ่งมันสามารถได้เยอะมากๆนะครับตรงนี้เนี่ยหลักๆก็จะประมาณนี้แหละประมาณ 5-6 วิธีนะครับก็ไปลองได้แล้วก็อ๋อใช่อีกเรื่องนึงนะครับ มันจะมีกิจกรรมอย่างเช่นกิจกรรมสงกรานต์กิจกรรมลอยกระทงกิจกรรมวาเลนไทน์กิจกรรมคริสต์มาสเนี่ยมันจะมีการ เล่นด่านผจญภัยนะครับแล้วเราก็กวาดล้างอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะมีพวก item drop เป็นพิเศษเนาะนี้ผมไม่ได้มีภาพไปดูนะครับเดี๋ยวเอาตัวอย่างมาให้ดูก็ได้นะครับแปะเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้ในส่วนของ item สมมุติอันนี้เป็น item พิเศษเนาะเราก็เอา item พิเศษตรงนี้นะครับไปแลกในกิจกรรมปาฏิหาริย์อีกทีนึงมันจะมาตามกิจกรรมเป็นรอบๆเนาะมันอันที่มาเราไปฟาร์มดอกกุหลาบวันวาเลนไทน์ใช่ไหมครับแล้วเราก็มาแลกเป็นหนังสือกราดอน1ชิ้นต่อ1ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเหมือนกันแล้วก็อีกวิธีนึงเนี่ยก็เท่าที่ผมนึกได้นะก็จะมี กิจกรรม CMC เนาะมันจะมีกิจกรรม CMC อยู่แถวบนนะครับที่มันจะ มีโอกาสลุ้นหนังสือกราดอนอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีหนังสือกราดอน drop อะไรอย่างงี้ด้วยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถหาหนังสือกราดอนได้จากกิจกรรม FMC ด้วยนะครับผม ก็จะมีแบบว่าอีกอันหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของกิจปาฏิหาริย์นี่แหละที่มันจะได้พวกอะไรวะมันจะคล้ายๆเหมือนที่เราเติมหีบเซอร์ไพรส์นะครับที่มันจะได้โปเกมอนที่ผมบอกไปแลกได้80ใช่ไหมแต่มันก็จะมีแบบว่า เติมแล้วได้พวกชิ้นส่วนชุดแฟชั่นนะครับบางคนเติมเอาชิ้นส่วนชุดแฟชั่นเนี่ยเอาไปแลกเป็นหนังสือกราดอนได้อีกนะครับ160อย่างเงี้ยผมมีรูปภาพไปดูอ่ะลองดูรูปภาพได้นะครับประมาณเนี้ยนะครับจริงๆมันมีวิธีประมาณเนี้ยหลายหลายแบบมากอันนี้ผมยกตัวอย่างมาให้ดูประมาณนี้นะครับ ผมหลักๆก็จะประมาณนี้ประมาณ7วิธีนะครับผมก็ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ